สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 21 นะครับ เดี๋ยวนะ 21 เดือน
กรกฎา
กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะครับ วันนี้ผมได้มาเป็นตัวแทนนะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ แล้วก็ตัวแทนท่านพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลนะครับ วันนี้ได้มา ลงเคสที่ นะครับที่อำเภอนครชัยศรีนะครับแถวตำบลวัดแคนะครับ
วัดแค
เคสที่ 1798 นะครับ วันนี้พี่ต๋องนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนสะพานบุญนะครับ ได้พาเข้ามานะครับเดี๋ยวขอความถามความรู้สึกพี่ต๋องครับที่ได้เป็นสะพานบุญที่เข้ามาร่วมมอบให้กัน
ครับผมมีความรู้สึกดีใจนะครับ ที่ว่าชมรมไม่ทอดทิ้งกัน และขอขอบคุณทุกๆคนที่มีอุปการะช่วยกันทำบุญนะครับ ขอขอบคุณนะครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกนะครับ อันนี้พี่ชัยพรแต้พานิชนะครับ
ครับ
ของพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มีชมรมมาช่วยแบบนี้ครับ
ก็ได้ ก็ดีใจครับที่ได้มี ชมรมดีๆแบบนี้ แล้วก็มีพี่ต๋องอะที่ ให้น้องสาวไปลองคุยดูว่า เคยได้ยินอะ ว่าพี่ต๋องช่วยทางนู้นช่วยทางนี้ ก็เลยลองคุยดูซิ
ทางชมรม
ครับ
ผมรู้จักชมรม
ครับก็เลยโอเค ได้พี่ต๋องมาก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตำบลวัดแคนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับที่ผู้ที่อยากเข้ามาช่วยเหลือนะครับ สามารถแวะเวียนเข้ามาช่วยเหลือทางพี่ชัยพรได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ในทางเพจชมรมครับแล้วมีเบอร์โทรแล้วก็วันนี้นะครับก็จะมีมอบรถวีลแชร์กับแพมเพิร์สนะครับอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้ให้พี่ได้ออกไปหาหมอหรือออกไปทำกิจกรรมด้านนอกได้สะดวกขึ้นครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ครับก็
เอาขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
จะ ได้ครับผมแล้วผมก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมอุปถัมภ์ชมรมกันเข้ามานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญจะเดินทางไปไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับทำกิจการการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ
ครับ